สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็สิพามาแซ่บคือเก่าล่ะครับ ตามภาษาคนมักแซ่บเนาะ มื้อนี้เฮาได้เมนูส้มตำปลาหมึกลวก ผักสดๆ กรอบๆ นะครับ แล้วก็ปลาเผาเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซื้อเขาเจ้ามาครับมื้อนี้ มื้อเวลาหนึ่งเอง เอ้า บ่เว้าหลายยายห่างครับ หิวแล้ว มาลงมือแซ่บกันเลยครับ ข้าวเช้าครับมื้อนี้ บ่ทันได้เดินทางไปไสก็เลยตื่นสายหน่อย กินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง มาแซ่บๆ กันครับ หิวแล้ว หิวแล้ว แซ่บ ปลาหมึกลวก ลืมไป หอยแครงก็มีครับ หอยแครงเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ลูกน้อยๆ มันใหญ่นำบ่ทันคนเนาะ ฮอดบ้านฮอดซองกันบ่ยังเนาะ ผู้ที่กลับบ้านเนาะ เดินทางปลอดภัยทุกคน อยู่สงกรานต์ก็ให้ม่วนให้สนุก ให้มีความปลอดภัยกันเนาะ อากาศปีนี้ร้อน เป็นตาเล่นสงกรานต์ม่วนอยู่ดอก เดี๋ยวมื้ออื่นหนุ่มเอกก็สิเดินทางไปเล่นสงกรานต์ทางอรัญพุ้นล่ะ บ้านน้องชาย มื้อนี้ก็เช็ครถล้างรถไปก่อน มาครับ
ต้มยำ
ต้มยำกุ้งก็มี โอ้ อาหารหลายมื้อ คืนกินบ่ค่อยได้ เมาก่อน เทศกาลเนาะ โอ้ ต้มยำกุ้งพี่น้อง ปลาเผา มา มา มาแซ่บกันครับ สุดยอด ต้มยำกุ้ง ฮ้อนๆ อยู่ครับ ยกถ้วยโชว์ให้พี่น้องเบิ่งหน่อย นี่ครับ ต้มยำกุ้ง ร้อน สดฮ้อน มีแฮงวะจ้ะ โอ้ย ยามใดก็แซ่บ ต้มยำกุ้ง แซ่บคัก มีคนมาดึงหูออกตอนนี้นี่ บอกว่าอย่ามาหยอกนะ เพิ่นแล้ว แซ่บแฮง มาเด้อพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ในประเทศต่างประเทศ ต่างจังหวัดก็ดีเนาะครับ มาแซ่บกัน กินยามกินได้ครับพี่น้อง แซ่บยามแซ่บได้เนาะ ปลาหมึก ครับ ปลาเผาก็แซ่บ โอ้ สุดยอด แซ่บ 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 ข้าวแล้วก็สิออกไปธุระจักหน่อย เมนูส้มตำนี่กินได้ตลอดครับ เป็นอาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ ฝรั่งก็มักคือกัน ส้มตำ โอ้ ต้มยำกุ้งนี่ก็แซ่บ หอยแครงก็แซ่บ แต่ว่าหน่วยมันน้อยไปหน่อย สมัยนี้มันใหญ่บ่ทันคน หายากพร้อม แพงพร้อม เดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่นะ
ลูกเล็กๆ นี่ 150
โอ้ย ลูกเล็กนี่ 150 สมัยก่อนนี่ 60 90 ลูกเบ้อเริ่ม
หอยคางยังไม่มีเลย
หอยคางก็ขาดตลาดเดี๋ยวนี้
คงสูญไปแล้ว
สูญพันธุ์ โตไม่ทัน เอาช้อนใหญ่ๆ ใส่มือ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ของแท้ เอา โอเค คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ